เรื่องนี้ว่าจิตเดินทางขึ้นไปทายคลิปอีด้วยแต่ว่าพระเจ้ากําลังแปลงทางอยูน่นะน่าจะอีกดนน่าจะบบได้ไปล้เส้นทางเสน,นีี้นะ๋ยาจะกลับไปเส้นทางที่ที่รถผ่านหมาเมื่อกี้นะเพราะว่าถ้าจะรอถ้าไปมู่บ้านอยู่ทางด้านานี่คือจะอีกดนนะ เราลังคิดเราจะไปถ่ายคลิปอยู่ด้วยนะแต่ว่าระวางทางพระจอ้าอกำลังแปลีทางอยู่ว่าจะรถถ้าไปก็น,น่าจะอีกจนติดสมงกษันแหละน่าจะเร็วเพราะว่าพระจ้าเล่งแปลี่ยทางเไปแล้วก็ยามคนจะตกที่ถึงเดี๋ยวจะไปพาไปเบิงนะ้งแมุ้บ้านที่รอลังคีรถพานมาบุตรนะีแต่ว่าตอนที่รอลังคีรถพานมาบนะ่ได้ายเบิงนะ้งแล้วเดี๋ยวจะกลับไปใช้ นี่ก็แม่นหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ทางปา่า่างดอยแับนีงมีประมาณสิบลาาัางคาเหมือนมีโบลาด้วยตัวที่มาาศัยอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งหมูบนนม่บ้านทีไม่น้อยับแต่ว่าอย่างโบมีไฟฟ้าใชดเพราะว่าชาวบ้านเขาจะเอาอย่างบอเอาไฟฟ้าลง,งแต่ว่าเส้นทางรถมี ดีถนะ้าเส้นทางรถยมพ้นนื้อรถน้อยรถใหญ่สามารถมาไดเป็นเส้นทางที่แบบนี้เลยเส้นทางมาสะดวกสบายมีฮานไยเครื่องฮานนึงยู่นี่ฮานไยเครื่องใหญ่เดี๋ยวบอลังจะแวะซื้อน้ำกินน้อยนึงกน ตอนนี้ก็ซื้อ,อน้ำมากมายกินเนาะอ,อยู่หมู่บ้านนี่ก็มีแต่้ามเดียวนะที่มาคายเครื่องอยู่นี่ไฟฟ้ายังโบทันมีแลเพราะว่าสบานข้าเจ้ายังบทันเอาไฟฟ้าลงแทนนะก็เป็นหมู่บ้านที่น้อยเนาะมีโบกินซิปลังคางนนะที่อาศัยอยู่นํากันนะเดี๋ยวจะพาไปเบิงทางด้านลุมนะเพราะว่าหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะมีไส้น้ำเนาะออมหมู่บ้านเลยนะ ก่อนจะขึ้นหมู่บานน้านนี้ต้องขี่รถข้ามขั้วจะมีขั้วใช่ขั้วน้อยเนาะถ้าว่ามาช่วงฤรดูฝนฝนตกหนักนี่น้ำจะท่วมขั้วนี่มาจะบรายเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอยู่ทางด้านลมเท่านั้นส่วนทางด้านนั้นก็จะเป็นนอกป่าอยู่จอมผู้จะมีไฮเข้านะสนบานีนเตียงไฮเข้าบักลไล่ไๆเอยู่นี่นะตามที่เบาะลังขึ้นไปดอยเนาะไปเบิ่งวิธีชีวิตของสบานอยู่ดอยในยสวนลายสบานจะเหน,เนุไฮเข้านะ บไดเฮ็ดหนาเนาะเพราะว่า,นะอ,าอยู่ดอยมันจะโบเมนทงเพียงมันจะเข้าเจ้าจะแทงเหินอยู่ตามสันผูนะถ้าวา่าบางบ้านในอยู่แถวทงเพียงขเข้าเจ้าก็จะเฮ็ดหนาเนาะแต่ว่าส่วนไร่ก็เฮ็ดเป็นไ้เข้าเนาะเพราะว่าบริอยู่ทงเพียงเดี๋ยวจะพามาเบืองบดิมันจะเป็นทรายนนเนน้ำเป็นขั้วน้อยยี้ข้ามขั้วยำฝนตกหนักนี่น้ำท่วมขั้วนีนนปบ้านนี่โบไดเลยเนาะ จะลำบากยำพ่นนิดนึงหมู่บ้านกาเจียวอยู่ทางด้านทึงครับอ้าเทวิวหมู่บ้านงามเนาะหมู่บ้านก็จะอยู่ทางด้านทึงนี้บนนี้ก็จะมีทรายน้ำเนาะทรายน้ำนี่จะไล่มาเตะทางดานทึงบนเนาะไล่มาทางด้านทึงอ้อมนี่ไปหลบโค้งไปนั่นหลบอกไอยู่นั้นจะมีขั้วบนทีบอลังยืนอยู่บุกีเนะจะมีขั้วน้อยอยำพ่นในน้ำท่วมขั้วนี่จะมาบ่ได้เลยแต่ว่ายำแรงนี่ก็มาได้สบายเนาะที่ว่า แต่ว่าเรื่องเส้นทางนี่ก็ดีอยู่ยามฝ้นนี่ก็มาได้เนาะ้าว่านำปรท่วขั้วก่อนหมู่บ้านข้าเจ้าก็จะอยู่ทางด้านถึงนี่ทางด้านน้ำก็จะเป็นเส้นทางไปไฮน,นะไฮเข้าจอมพูเป็นป๊าปักงลายๆทางด้านนี้ที่จอมพนก็จะมีไฮเข้าอีกตึมส่วนแถวนี้ก็จะมีน้องป่ามีน้องป่าู่นี่เมื่อกี้ท่ามไอเป็นไอเรา,าแตงน้องป่า,าู่นี่นาะเลี้ยงป่า บรรยากาศยูบานนี่ก็เป็นประมาณนี้เนาะเป็นบ้าแน่น,น้อยนอะบได้ใหญ่มีน่าจะสิบลังคาเฮือนกะทีบอลลังในบอกเมื่อกี้บอลังคิดว่าจะขึ้นไปอยู่จมด้วยเพื่อนะขึ้นไปจมให้เข,าข้าเขาลองขึ้นไปบงว่าจะเลี้ยวบงเห็นววอย,อยูแถวบานนี้บ่อกเพราะว่าอยากจะเก็บภาพมุมสูงแต่ว่าอย่างบ่มีงบบ่มีเงินที่จะซื้อดนวเถอะจะเก็บพบอาจจะเก็บภาพมุมสูงเธอได้นี่จะต้องขึ้นไปอยู่จมด้วยกัน ทายคลิปลงมาเโอ้หมาเบิง่งนี่ไ้หางลิน,นเป็นหางลินอายเราต่อน้ำมาแต่พุน่นเนาะการถึงบนน้ำห้องน้ำห้อยไล่มาจากธรรมศาสตรนะ์นี่ยตัดเอาบางไม้สางมาเป็นหางลินปล่อยน้ำเข้านองป่านี่เนาะโอ้นี่น้ำไล่มาทางด้านนี้โอ้เห็ดไล่เนาะนองป่าจังเนาะ <laughs> โอ้เห็ดซองน้อง ป้าทูบนทางเดินออมน้องป่านี่เราเห็ดผู้เดียวเลยเบิ่งนะไอคนเอาตักหิมใส่รออยู่ไปเลยอ๋อเดี๋ยวมาเบิง่งเห็นบ่ทางเดินออมน้องป่านี่เราอดแทงผู้เดียวเลยงามขนาดดูมันขนาดเนาะไอคนนะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบนเราตักหิมอ๋อเนี่ยเป็นเป็นหินกราบแบบนี้นเนาะตักแบบนี้ไปใส่ปูทางมันจะบ่มือนอยำฟ่นนะครับย่างไปบ่มืนนะ นี่ก็เป็นเส้นทางขึ้นไปไฮโซนะโอ้อยนั่นกระมีตึมเนี่ยไปเบิง้งไปเบิ้งน้ำกันเนาะนี่มีกระน,น้องนึงโอ้นี่น้ำจะมาทางด้านนี้น้องนำนะไล่มาแต่จอมพูกกันแหละมาตามหองแบบนี้หลอดแยงน้องป่านี่เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นขั้นเป็นขั้นหน,นาใครขึ้นหน้าแล้วนดะูไนะมีน้องนี้น้องนึง อยู่นี้น้องหนึ่งยู่นี้น้องหนึ่งก็ลงไปพุนอีกลงน้องอ่ะน้องหนึ่งลงมาทางด้านลุมเข้าหมู่บ้านเนาะเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางไปให้เข้านะทางด้านนั้นเข้าเจ้ะไปเลี้ยงอ่ะเข็นน่องป่าเลี้ยงสัตว์เนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวนะเลี้ยง,ง,งควาย ธโมบ้านก็จะอยู่ทางด้านถึงมาล้างลงมามาล้างหน้าอยู่นี่อยู่ใส่น้ำนี่ป้าบ้างเย็นใส่น้ำนี่นะเย็นทระเย็นวะลงมาล้างล้างล้างหน้าล้างตาแน,น่นอนก่อนนะน้ำเย็นขนาดเลยเบิง่งวิวทางด้านลุมแขมแม่น้ำนี่ป้าดูยิวงามไปงามมาเนาะเป็นน้ำห้วยแบบนี้อ้อมหมู่บ้านนี่ไปเลยหมู่บ้านก็จะอยู่ทางด้านถึง มันเป็นน้ำห้อยที่นี่กำาไปให้ไปส้วนทางนี้เนะาะดีงามดีงามเลยยืมไปล้างหน้าล้างตาขึ้นมาพปฏิทินสถาบันต่ำเขา <c oughs> เหตุเปล่งต้องเห็นยังไงเปลงเราให้บ่ต่ำเลี้ยล้วตัว้ ตามที่วันเดียวตามเล็กแล้วแล้วเนาะเอาไปฟัดได้เดนี่ยเมื่อกี้มาเห็นนันสะบานต่ำแปลงเนาะต่ำแปลงเห็ดเราให้พอดีขึ้นมาเห็นเราต่ำนิดนึงเพราะทำทายเนาะพอดีเราต่ำแล้วละ บรรยากาศยำแลงเนาะเข้ามาในกลางบ้านก็เป็นหมู่บ้านในน้อยนะบ่ได้กว,กว,กวา้างบ่ได้ใหญ่มีซิหลังคาเหือนเนาะแม่นน่ะมีจิลลี่เนาะบรรยากาศภายในบ้านน,ะนี่เงียบเลยก็ประมาณนี้เนาะหมู่บ้านแห่งนี้นะ <c oughs> เดี๋ยวจะไปเบิ่งหมู่บ้านใหม่อีกตึมน,นะระหว่างทางก็ยังมีลายหมู่บ้านอีกตึม อยู um, um, women, ่ในเมืองพ้นตกแล้วตอนนี้เจลาอยู่ด้วยพ่นปุตกเลยอยู่ในเมืองกูนะในเมืองพ้นตกหนักเหรอฟ้ามืดมาเลยตอนนี้ยังอยู่ดอยนะตอนนี้บอลังหน่งอยู่ดอยกำลังลงไปในตัวเมืองแต่ว่าอยู่ในตัวเมืองพ้นตกแล้วแต่ว่าอยู่ดอยมีพ่นยังปุ๊ตกเลยหมายถึงีกหมู่บ้านหนึ่งนะอยู่จอมด้วยที่เลย อยู่บูบานนี้จะมีสระเเจาจะแจงเหินส้้ำสร้เขียวส้้ำบนนะขั้วมือแต่มีเอาเข้าะเจา จเจ้ากินเหล้าเนี่สชาวบ้านกินเหล้าให้เมื่อกี้เขาจะเห็นเบาลางังเกินรถไก่ในขาชื่อชาวบ้านชื่อแนละ้วบริเวณมดุนนะแต่ว่าชาวบา้านชื่อดี มีบานคนอีกบานหนึ่งอยู่นี่บึงเราเข้าป้ารไปไล่เราเข้านี่เลียดเข้าเต็มทางทางรถบนันเลยประบานที่ไทยเข้าไล่นะ ไปนี่กาเมนตัวเมืองแบบโอ้าหประเทวันในตัวเมืองฝนตกหนักขนาดเลยฝนตกแท้ตกมาในเมืองนะโอเคนอกคลิปนี้มานนี้กับโคอนาาุญาตจบคลิปเพียงแคน่นี้เดี๋ยวคลิปต่อไปอจะเดินทางไปไทยคลิปที่ใส่กันไปแต่ฝากติดตามเบิงึงพนันต่อไปของเบาหลังนะเดี๋ยวจะอัปเดตคลิปมาให้เบิึงทุกมือเลย